ทางช่องยินดีรับค่าการช่วยเหลือเรื่องค่าดำเนินการผ่านพร้อมเพย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หนึ่ง หก สอง สาม หก หก ขอขอบคุณในน้ำใจของทุกท่านมาณที่นี้
สันติเกนิทานตอนที่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าใครถูกใจก็ช่วยติดตามกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องได้อยู่ไปนานๆด้วยนะครับ
สถานที่แห่งนี้คือสวนมะม่วงของทุสปาวาริกเศรษฐีพระองค์ทรงปรารภกับเหล่าภิกษุทั้งหลายว่าในสถานที่แห่งนี้พระสารีบุตรเถระเคยกล่าววาจาสรรเสริญด้วยความเลื่อมใสในตถาคตว่า ทั้งในอดีต ปัจจุบันและอนาคตไม่มีสมณะหรือพราหมณ์อื่นที่จะมีปัญญารู้ยิ่งกว่าตถาคต ในการตรัสสู้พระสัมมาสัมโพธิญาณหรือญาณอันประเสริฐอันเป็นเครื่องตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือพระผู้ตรัสสู้เองโดยชอบตถาคตได้ถามสารีบุตรว่าเธอมีญาณกำหนดรู้ในพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ ทั้งในอดีต ปัจจุบันและอนาคตหรือจึงกล้ากล่าววาจาสรรเสริญด้วยถ้อยคำอันแสดงความมั่นใจถึงเพียงนี้สารีบุตรตอบกลับว่าข้าพระองค์ไม่มีญาณกำหนดรู้ถึงเพียงนั้นเพียงแต่ทราบด้วยสาวกบารมีญาณว่าพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ที่มีแล้วในอดีตและในปัจจุบันทุกพระองค์ไม่ว่าจะตรัสรู้ในกาลใดๆท่านทรงละอุปกิเลสหรือสิ่งที่ทำให้ใจเศร้าหมองขุ่นมัวไม่แจ่มใสทำให้ใจหมั่นไม่ทำให้ใจเสื่อมทรามกล่าวโดยรวมก็คือสิ่งที่ทำให้ใจสกปรกไม่สะอาดบริสุทธิ์ประกอบไปด้วยหนึ่งอภิชาวิตมโลภะความเพ่งเล็งอยากได้ ไม่เลือกที่จ้องละโมบมุ่งแต่จะเอาให้ได้สองพยาบาทความพยาบาทคิดหมายปองร้ายทำลายผู้อื่นให้เสียหายหรือพินาศยึดความเจ็บแค้นของตนเป็นอารมณ์สามโกธะความโกรธจิตใจมีอาการพลุ่งพล่านเดือดดาลเมื่อถูกทำให้ไม่พอใจสี่อุปนาหะความผูกเจ็บใจเก็บความโกรธไว้แต่ไม่คิดผูกใจที่จะทำลายเหมือนพยาบาทเป็นแต่ว่าจำการกระทำไว้ไม่ยอมลืมไม่ยอมปล่อยห้ามักขะความลบหลู่บุญคุณไม่รู้จักบุญคุณ ลำเลิกบุญคุณหกปลาสะความตีเสมอเอาตัวเราเข้าไปเทียบกับคนอื่นเจ็ดอิสาความริษยากระวนกระวายทนไม่ได้เมื่อเห็น คนอื่นได้ดีกว่าแปดมัจฉริยะความตระหนี่หวงแหนแม้มีเรื่องจำเป็นต้องเสียสละแต่กลับไม่ยอมก้าวมายาความปกปิดสภาพธรรมความจริงในตนเช่นการกดความคิดความรู้สึกจริงๆไว้ไม่ให้รู้ชัดการพยายามไม่นึกถึงไม่ตรงไปตรงมากับตนเองและผู้อื่นสิบสาเถยความโอ้อวดสิบเอ็ดธรรมะความหัวดื้อถือรั้นจิตใจแข็งกระด้างไม่ยอมรับการช่วยเหลือหรือต่อต้านปฏิเสธสิ่งที่มีประโยชน์สิบสองสารัมภะความแข่งดีแข่งแย่งชิงดีให้อีกฝ่ายเสียศักดิ์ศรียื้อแย่งเอามาโดยปราศจากกติกาความยุติธรรมสิบสามมานะความสำคัญตัวว่าเหนือกว่า เขาเสมอเขาหรือต่ำกว่าเขาสิบสี่อติมานะความดูหมิ่นดูแคลนเหยียดหยามหรือดูถูกสิบห้ามัทะความมัวเมาความหลงเพลิดเพลินในสิ่งที่ไม่ใช่สาระซึ่งมีสี่ประการได้แก่หนึ่งเมาในชาติกำเนิดหรือฐานะตำแหน่งสองเมาในวัยสามเมาในความแข็งแรงไม่มีโรคและสี่ เมาในทรัพย์สิบหกปมาทะความประมาทเลินเล่อจมอยู่ในความประมาทขาดสติกำกับแยกดีชั่วไม่ออกทุกพระองค์มีจิตตั้งมั่นด้วยดีในโพธิปักขิยธรรมสามสิบเจ็ดประการ อันมีสติปัฏฐานสี่ คือฐานเป็นที่กำหนดของสติหนึ่งกายานุปัสสนาการตั้งสติกำหนดพิจารณากายสอง เวทนานุปัสสนาการตั้งสติกำหนดพิจารณาเวทนาสามจิตตานุปัสสนาการตั้งสติกำหนดพิจารณาจิตสี่ธรรมานุปัสสนาการตั้งสติกำหนดพิจารณาธรรมสัมมาประธานสี่คือหลักในการรักษากุศลธรรมไม่ให้เสื่อมหนึ่งสังวรประธานการเพียรระวังไม่ให้บาปเกิดขึ้นในตนสองปหานประธานการเพียรละบาปที่เกิดขึ้นแล้วสามภาวนาประธานการพียรสร้างกุศลให้เกิดขึ้นในตนสี่อนุรักขประธานการเพียรรักษากุศลที่เกิดขึ้นแล้วไม่ให้เสื่อมไปอิทธิบาทสี่คือเป้าหมายของความเจริญหนึ่งฉันทะความชอบใจทำพอใจรักใคร่ในสิ่งนั้นสองวิริยะความแข็ง ใจทำเพียรหมั่นประกอบในสิ่งนั้นสามจิตตะความตั้งใจทำเอาใจฝักใฝ่ในสิ่งนั้นไม่ทอดทิ้งธุระสี่วิมังสาความเข้าใจทำการใช้ปัญญาพิจารณาไตร่ตรองหาเหตุผลในสิ่งนั้นอินทรีย์ห้าอันมีหนึ่งสรัทธาให้เกิดความเชื่อสองวิริยะให้เกิดความเพียรสามสติให้เกิดความระลึกได้สี่สมาธิให้เกิดดักความตั้งมั่นห้าปัญญาให้เกิดความรอบรู้พละห้าอันมีหนึ่งศรัทธาความเชื่อสองวิริยะความเพียรสามสติความระลึกได้สี่สมาธิความตั้งมั่นห้าปัญญาความรอบรู้โพชฌงค์เจ็ดคือองค์ แห่งการตรัสสู้หนึ่งสติมีความระลึกได้สองธรรมวิจยะมีความพิจารณาในธรรมสามวิริยะมีความเพียรสี่ปิติมีความอิ่มใจห้าปัสสัทธิมีความสงบสบายใจหกสมาธิมีความตั้งมั่นเจ็ดอุเบกขามีความวางเฉยมรรคแปดคือหนทางดับทุกข์หนึ่งสัมมาทิฏฐิใช้เพื่อเห็นชอบคือเห็นอริยสัจสองสัมมาสังกัปปะใช้เพื่อดำริชอบคือดำริละเว้นในอกุศลวิตกสามสัมมวาจาใช้เพื่อเจรจาชอบคือเว้นจากวจีทุจริตสี่สัมมากัมมันตะใช้เพื่อทำการงานชอบคือเว้นจากกายทุจริตห้าสัมมาอาชีวะใช้เพื่อทำอาชีพ ชอบคือเว้นจากการเลี้ยงชีพในทางที่ผิดหกสัมมาวายามะใช้เพื่อเพียรชอบคือสัมมาประธานเจ็ดสัมมาสติใช้เพื่อระลึกชอบคือระลึกในสติปัฏฐานสี่แปดสัมมาสมาธิใช้เพื่อตั้งใจมั่นชอบคือเจริญฌานทั้งสี่และวิปัสสนา